ทาดา สวัสดีค่ะ คิมเองนะคะ ไม่เจอกันนานเลยเป็นยังไงบ้างเอ่ย สงกรานต์นี้เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างคะ บางคนก็อาจจะเหมือนคิมนะที่ว่าอยู่บ้านอย่างเดียวนะ ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าเป็นสายเล่นเกมนะคะ เป็นสายทำงานนะ เคลียร์งานงานกองเป็นภูเขาเลย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะยังไม่มีโน้ตบุ๊กนะคิมแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ Acer Nitro นะคะ V16 ค่ะ หัวใจหลักนะคะเป็น NVIDIA GeForce RTX 40 Series นะคะ มาพร้อมกับแคมเปญนะคะ Beyond Fast with Nitro 16 ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นโน้ตบุ๊ก gaming นะ หน้าจอ 16 นิ้วค่ะ มาเริ่มกันที่ภายนอกของตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้นะคะ มันจะเป็นสี Obsidian Black นะทุกคน มันก็จะเป็นแบบว่าดำกึ่งเงากึ่งด้านนะคะ ไม่ได้เงาขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ด้านขนาดนั้นนะทุกคน แล้วก็ตรงโลโก้นะคะ จะเป็นของ Nitro นะคะ ก็สามารถเล่นแสงได้นะ ต่อมานะคะจะเป็นหน้าจอนะอันนี้ขนาด 16 นิ้วนะคะ ใช้ panel แบบ IPS นะ ความละเอียดเป็น Full HD ค่ะ อัตราส่วนนะคะ 16:10 นะ ความละเอียดจอ 1920 คูณ 1200 ค่ะ Refresh Rate นะคะ 165 Hz นะ sRGB นะคะ 100%นะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะ Acer Comfy View นะ ช่วยลดความเมื่อยล้าของดวงตาได้ด้วยนะ ต่อมานะคะจะเป็นคีย์บอร์ดนะ อันนี้นะคะจะเป็นคีย์บอร์ด full size นะ เป็น RGB 4 โซนเลยนะคะ ไฟจะเป็นสีส้มๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมปุ่ม Nitro Sense นะคะ เอาไว้ปรับโหมดต่างๆ นะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ด้านซ้ายบนนะ มาที่การเชื่อมต่อนะคะ ทางด้านขวานะคะ จะมีไฟแสดงสถานะนะคะ แล้วก็เป็นตัว USB 3.2 ค่ะ ต่อมาทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นช่องเสียบแจ็คนะคะ ขนาด 3.5 มิลลิเมตรนะคะ เป็นแบบ Audio Combo Mic นะคะ USB 3.2 ค่ะ พอร์ต LAN RJ45 ส่วนทางด้านหลังนะคะ จะมี DC in นะคะ HDMI 2.1 ค่ะ USB Type C นะคะ ที่รองรับ USB 4.0 หรือว่าเป็นแบบ Multi Function นะ แบตเตอรี่นะคะ ความจุ 57 วัตต์ฮาวค่ะ น้ำหนักตัวเครื่องนะคะ 2.5 กิโลนะ พัดลมมี 2 ตัวค่ะ เอาไว้ระบายความร้อนมีด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ มาที่สเปคของตัวเครื่องกันบ้างนะคะ แน่นอนว่ามากับการ์ดจอแยกของ NVIDIA GeForce RTX 4050 Laptop ค่ะ ขนาดกระบวนการผลิต 5 นาโนเมตร RAM 6 GB แบบ GDDR6 รองรับเทคโนโลยี NVIDIA Advanced Optimus Supporting MUX Switch นำกราฟิกใน CPU มาใช้งานร่วมด้วย ช่วยประหยัดพลังงานมากขึ้น ต่อมาเป็นในด้านของฟีเจอร์กันบ้างนะคะ เป็น DLSS Frame Generation นะคะ ของตัว NVIDIA RTX 40 Series นะคะ จะเป็น DLSS Gen 3 นะ เป็นใหม่ล่าสุดเลย ประสิทธิภาพดีที่สุดนะคะ ใช้เทคโนโลยี AI ในการประมวลผลภาพ ทำให้ภาพของเกมออกมาลื่นไหลมากเลยค่ะ และต่อมานะคะจะเป็น Real Time Ray Tracing ค่ะ แสงและเงาในเกมนะคะทำให้มีความสมจริงมากขึ้น คมชัดมากขึ้นนะ โดยที่ใช้ RT Core ใน RTX 40 Series นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายเกมเมอร์นะคะ หรือสายเล่นเกมนะ แนะนำตัวนี้เลย NVIDIA Reflex นะคะ ลดการ delay สำหรับ Input เพื่อการแข่งขันระดับ e-sport เลยนะ ช่วยให้อุปกรณ์ของเพื่อนๆนะคะ ตอบสนองไวได้แม้เพียงเสี้ยววินาทีจ้า ช่วยลด System Latency หรืออาการ lag นั่นเองค่ะ และเพื่อนๆสายเกมเมอร์ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ ยังมีตัว NVIDIA Encoder นะคะ ช่วยในการ stream เกมด้วยนะ ปกติถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเกมแล้วก็ stream ไปพร้อมกันเนี่ย จะทำให้ frame rate drop นะคะ แต่ว่าตัวนี้นะจะมาช่วยถอดรหัสภาพทำให้ frame rate ของเพื่อนๆไม่ตกลงมาอย่างชัดเจนค่ะ สำหรับเพื่อนๆสายทำงานนะคะ ห้ามพลาดกับตัวนี้เลยนะ NVIDIA Studio นะคะ ตัวนี้ช่วยเร่งประสิทธิภาพ Workflow ในแอปพลิเคชันนะคะ เช่น Blender Autodesk ต่อมาเราเอาใจกันสาย broadcast กันบ้างนะคะ กับเทคโนโลยีนี้เลยค่ะ NVIDIA Broadcast นะคะ ช่วยยกระดับการ stream นะด้วยการแชทด้วยเสียง ประชุมผ่านวิดีโอนะคะ มี AI ด้วยนะ ช่วยกระจัดเสียงรบกวนเสียงสะท้อนนะคะ ปรับแต่งภาพพื้นหลังโดยใช้เอฟเฟกต์ฉากหลังสีเขียวด้วย AI นะคะ สามารถเลือกพื้นหลังใหม่ได้ตามใจเลย ระบบจับภาพอัตโนมัติ Auto Frame ลดเสียง noise Eye Contact ใช้ AI ได้ทั้งหมดเลยค่ะ มาต่อกันที่สเปคที่เหลือกันเลยนะคะ CPU AMD Ryzen 7 นะคะ 8845HS นะคะ 8 Core 16 Thread ค่ะ ขนาดขบวนการผลิตนะคะ 4 นาโนเมตรนะคะ ความจุที่ให้มานะคะ 512 กิกค่ะ อัพได้สูงสุดนะคะ2 เทราไบต์เลยนะ แรมนะคะเป็น DDR5 ให้มา 16 กิกค่ะ อัพได้สูงสุด 32 กิกนะคะ รับประกัน 1 ปี On-site 1 ปีค่ะ ส่วนราคานะคะสำหรับตัว Acer Nitro V16 นะ ราคา 37,990 บาทเท่านั้นเพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถซื้อได้ออนไลน์นะคะช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลย หรือว่าทางหน้าร้านก็ได้นะจ๊ะ ชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยขอบคุณค่ะ